สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนวันนี้นะคะวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะเรามา ทำใบงานเกี่ยวกับ เสียงและการได้ยินกันนะคะ สำหรับวันนี้ ใบงานแรกนะคะเป็นใบงานเรื่องเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดของเสียงนั่นเองนะคะซึ่งก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ทุกใบงานในสัปดาห์นี้มีทั้งหมด4ใบงานต้องเขียนทุกใบงานเลยนะคะทุกหน้าทุกแผ่น ในสำหรับใบงานที่1นี้นะคะคำชี้แจงให้นักเรียนเติมข้อความลงใน แผนภาพเกี่ยวกับการเกิดเสียงให้ถูกต้องอันนี้ไม่ยากเลยนะคะนักเรียน อย่างเช่นเสียงเนี่ย ลำโพงใช่ไหมคะลำโพงเป็นแหล่งกำเนิดเสียงเสียง ความหมายเสียงเกิดจากอะไรนะคะ เสียงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงในลักษณะไหนนะคะแหล่งกำเนิดเสียงตัวอย่างเช่นได้แก่แหล่งกำเนิดเสียงอะไรบ้างซึ่งข้อมูลที่นักเรียนสามารถเติมลงในแผนภาพนี้นะคะนักเรียนสามารถเปิด หาข้อมูลในหนังสือวิทยาศาสตร์ชั้นป .5 นะคะแล้วก็สามารถสืบค้นบนอินเทอร์เน็ตได้นะคะการใช้โทรศัพท์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะ เมื่อทำใบงานใบแรกเสร็จแล้วนะคะเรามาทำใบงานใบที่2เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำนะคะซึ่งการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำใบงานนี้จะมีทั้งหมดด้วยกัน9ข้อนะคะตัวอย่างเช่น ข้อ1เสียงสูงเสียงต่ำเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะคุณครูยกตัวอย่างมาเป็นการ เกิดจากการสั่นของวัตถุ ช้าหรือเร็วนะคะสั่นด้วยความถี่ช้าจะเกิดเสียงต่ำและสั่นด้วยความถี่เร็วเร็วจะทำให้เกิดเสียงสูงนั่นเองส่วนข้ออื่นอย่างเช่นข้อ5ค่ะมนุษย์เราสามารถได้ยินเสียงอยู่ในช่วงความถี่ระหว่างช่วงระดับใดก็คือ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์นั่นเองค่ะ ส่วนข้ออื่นนักเรียนสามารถสืบค้นได้นะคะแล้วก็ เขียนตอบลงมา ต่อไปค่ะ เป็นใบงานใบที่3การเกิดเสียงดังเสียงค่อยนั่นเองนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนเติมคำหรือข้อความลงในช่องว่างให้ได้ใจความสมบูรณ์ถูกต้องนะคะซึ่งมีด้วยกัน2ตอนก็คือเป็นตอนตอบคำถามกับตอน สร้างแผนภาพความคิดเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยที่ทำให้เกิดเสียง ดังเสียงค่อยระบายสีให้สวยงามนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวอย่างใน ใบงานที่3นี้นะคะ ข้อ1นะคะเสียงดังเสียงค่อยเกิดขึ้นได้อย่างไรอย่างเช่นคุณครูหาข้อมูลว่า เกิดจากวัตถุที่สั่นด้วยความถี่เดียวกันที่มาถึงหูถ้ามีพลังงานมากจะได้ยินเสียงดังและถ้ามีพลังงานน้อยจะได้ยินเสียงค่อยส่วนข้ออื่นเนี่ยนักเรียนสามารถ หาสืบค้นข้อมูลหรือจะดูจากคุณครูก็ได้นะคะ สุดท้าย ค่ะเป็นใบงานที่4นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมลพิษทางเสียงนั่นเองนะคะให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมลงในแผนภาพความคิดให้ถูกต้องซึ่ง คำที่กำหนดให้ก็คืออยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะข้างบนนี้ ตรงใต้ลำโพงนะคะอย่างเช่นเป็นเสียงนกร้องเสียงเครื่องเจาะถนนเสียงน้ำตกมันจะแบ่งออกเป็น2ประเภทคือเสียงที่เกิดอันตรายกับเสียงที่ไม่เกิดอันตรายนักเรียนพิจารณาแล้วก็นำคำเหล่านั้นมาเติมว่า อย่างเช่นเสียงนกร้องเป็นเสียงที่เกิดอันตรายไหมถ้าไม่ได้เกิดอันตรายก็นำไป ใส่ใน ช่องที่เป็นเสียงไม่เกิดอันตรายนั่นเองค่ะซึ่งไม่ยากเลยนะคะซึ่งในสัปดาห์นี้ คุณครูจะส่งงานเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำทุกใบงานใบงานเก่า ใบงานไหนที่นักเรียนยังไม่เสร็จก็รีบทำรีบเคลียร์ให้เสร็จนะคะสำหรับนี้ตั้งใจทำใบงานกันนะคะสวัสดีค่ะ